สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC สวัสดีค่ะ
วันนี้ไงสวยจังเลย
ตอนนี้สาว Rissty พาเลาะอยู่ที่อ่างเก็บน้ำห้วยโพงนะคะ
มันลงไปได้ สวยสวย
ตอนนี้นะคะพี่น้อง FC สาว Rissty พาเลาะมาลอนมา ชมวิวนะคะนี่มาเบิ่งค่ะพี่น้อง งามงามค่ะสันเขื่อนอ่างเก็บน้ำห้วยโพงนะคะ ตอนแรกย่ามแรงค่ะพี่น้องค่ะงามค่ะคุณค่ะ บรรยากาศน่าท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ
อ๋อเสาไฟฟ้าก็มี
อีกที่หนึ่งค่ะที่ท่องเที่ยวแบบสวยงามเหมือนกันนะคะ ยามแลงมีสัตว์ป่าเหรอไม่ใช่นั่นคือหมาป่าเหรอ มีหมาเหรอสาว Rissty พาเลาะ นะคะพี่น้องนี่ค่ะยามแลงค่ะสวยนะคะ บรรยากาศอ่างเก็บน้ำตรงนี้ มันมีสายไฟฟ้าตรงนั้นด้วยเหรอ ตัดผ่านเหรอ
เสามันใช้ได้ไหมเนี่ย
อ๋อ ไม่ได้หรอกมั้งเนาะเออ
มันเป็นเสาเดิมเหรอ
โอ้ยแบบสวยนะพี่น้องนี่
อ๋อทำไมมีเสาไฟฟ้า
ไม่รู้ก็ยังงงนั่นไง มันคงจะเป็นหมู่บ้านผ่าน ไปตรงนั้นหรือเปล่า
อ๋อเหรอ
โอ้ยสวยมากวิวบรรยากาศมีภูเขาด้วย นี่ค่ะพี่น้อง ยามแลงอ่างเก็บน้ำห้วยโพงเนาะงามค่ะพี่น้องสาจีพระเราผ่านมาหม่องนี้นะคะ ก็เลยเก็บภาพมาฝากนะคะเก็บวิดีโอมาฝาก FC นะคะมาเบิ่งนำกันค่ะ กับสาว Rissty พาเลาะเนาะ นี่ค่ะ บรรยากาศ สวยค่ะ เป็นที่ขับรถมาเล่นนะคะพักผ่อนก็ได้ค่ะ นะคะ บรรยากาศสบาย สบายหูสบายตาคือกันค่ะยามนี้เนาะแรงๆนะคะ เป็นภูเขาทางผ่านค่ะพี่น้องค่ะนี่ค่ะ ถนนเส้นนี้นะคะ ที่สาว Rissty พาเรามานะคะนี่ค่ะ ล้อมรอบมี ภูเขาหมดเลยนะคะ ตอนนี้เขากำลังจะมุ่งหน้าไป นี่ค่ะ บรรยากาศสาว Rissty พาเราเห็น FC เบิ่งเนาะ ยามแลงขึ้นภูขึ้นเขาค่ะพี่น้องคะ มากับ น้องสลาคนสวยนะคะบ้านนวัดนะคะ สาวน้องพลอยนะคะ พี่น้อง FC ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะ สาว Rissty พาเลาะ กับน้องพลอยคนสวยนะคะ อยู่ช่อง YouTube ของสาว Rissty นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามน้ำนะคะนี่ค่ะ บรรยากาศแบบสวยงามนะคะ อยู่กับสาว Rissty พาเลาะวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ FC นะคะแล้วถ้าจะไปไหว้พระสวยๆนะคะ แล้วก็จะถ่ายให้ FC เบิ่งอีกรอบหนึ่งค่ะ ตอนนี้อยู่ที่อ่างเก็บน้ำก่อนนะคะนี่ค่ะอู้สวยงามค่ะพี่น้อง ทั้งผีแห้งสวยอ่ะ นะคะ บรรยากาศอุ้ยงามมาก
นี่ไงห้วยโขงแล้วก็จอด
อุ้ย นี่ไงห้วยโพง เจอแล้วค่ะพี่น้องนี่สวยแบบงามเลยนะคะเหมือนกับทะเลสาบที่หนึ่งเนาะเนี่ย นะคะเหมือนทะเลสาบเมืองนอกเลยนะคะ FC ค่ะมาอุ้ยแบบงามค่ะ
ก็จะ
สวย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 
เห็นมันเลี้ยงควาย
สวยมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ FC ขอบคุณค่ะ